เมื่อคืนนี้เอง พี่ก็กินข้าวที่ร้านเคียงเล พี่นอนพักอยู่ที่ริมทะเลแล้วค่ะเป็นรีสอร์ทอยู่ที่ตรงนี้เขาเรียกว่าปัทิว นะคะปัทิวคือมันเป็นหาดที่สงบไม่มีนักท่องเที่ยวพลุกพล่านแล้วเจ้าของร้านเคียงเลเนี่ยแกค่อนข้างจะ hardcore เป็นผู้หญิงนะฮะเขาชื่อน้องเดือน แล้วอยู่ๆเดินไม่ได้ยืนนานเกินไป ลูกค้ามามากเกินไปก็เลยเดินไม่ได้ยืนแข็งอยู่สามีแกคุณแอดก็รู้สึกกังวล ก็เลยบอกว่าน้องเดือน น้องเดือนอย่าคิดว่าพี่ขายของนะ พี่มียาหลอดไปนะคะก็ให้เขาทาเพื่อให้มันหายปัจจุบันทันด่วนแล้วพี่ก็เอา SCC เนี่ยให้แก3ซองบอกเก็บตังค์500ได้ไหมเขาบอกเดี๋ยวหักไปในค่า คือคนเราเวลาเจ็บเนี่ยนะ มันอะไรก็ได้อะยอมหมดอะ เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหักไปในค่าอาหารเลยพี่ แล้วหนูกินกี่ซองบอก กล้าไหมทีเดียว2ซอง แล้วอมไว้เขาก็อมไว้เขาบอกมันอร่อย พอตอนที่เขาเอาไอ้ยำไข่แมงดามาเสิร์ฟพี่สั่งยำไข่แมงดานะคะแล้วก็ ปูนึ่งเอายำไข่แมงดามาเสิร์ฟเดินเฉยเลยโดยเขาไม่รู้สึกตัวว่านี่มันเดินได้ตอนแรกเขายืนแข็งเลยนะฮะ แล้วก็ เนี่ยตอนเช้าเนี่ยก่อนที่จะกลับ ก่อนที่จะไปละแม นัดกันว่า 9:30 เขาคงตื่นนอนประมาณนั้นพี่มาคุยกับหนูอีกทีได้ไหมเมื่อคืนนี้มันยุ่งมากลูกค้าเต็มร้านเลย แล้วเขาเปิดร้านตั้งแต่ตอนสายๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปนั่งคุยค่ะก็จะบอกข่าวดีน้องๆอย่างนี้นะคะ